คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดพลา มานั่งเบาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย สำหรับพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกรีบเร่งเร็วไวเข้าสู่ภายในได้เลยตอนนี้ ได้เวลาที่ทีมงานของเขาสิบทำการแสดงเราตอนนี้อุ้งอิงออกแล้ว โอ้ย
คือบอกคือแง่
มันว่าเป็นแง่ ไปไหนเนาะ อุ้งอิงออกแล้วพี่น้องเฝ้าเขามาเด้อนะครับตอนนี้อุ้งอิงออกแล้ว อ่ะทั้งหมดเนาะไปต่อตอนนี้นะครับสบู่สมุนไพรอิงออนผู้ให้การสนับสนุนไปไหนไปด้วยกันไปทุกที่
แม่น ครับ
ไปถึงมองได้กับแจกกองหันแต่วันนี้เรามีทั้งแจกและเราไม่ได้ขาย
ใช่ ใช่
แต่มาให้พี่น้องได้ซื้อ
แม่นแล้วครับ
ครับผมไม่ได้ขายเด้แต่ว่ามาให้พี่น้องได้ซื้อนะครับครับสบู่สมุนไพรอิงออนปกติ1ก้อนอยู่ที่ราคา
บ่ได้ขาย ฟังยาก
38-40 บาท
อ่า
3ก้อนบวกก้อนน้อยๆอีก3ก้อนนะครับเซตนี้อยู่ที่ราคา150 บาทแต่วันนี้เรา มาฝากให้กับท่านเพียง1ชุดในราคา100 บาท50คน50ท่าน50ชุดเท่านั้นที่จะได้ไปเมดแล้วเมดเลย
แม่น
เจปอขึ้นมาหาผมหน่อยเจปอขึ้นมาบนเวทีแป๊บหนึ่ง
ไม่ได้นำมาขาย
แม่นครับ
นำไม่พี่น้องได้ซื้อ50ท่านเท่านั้นครับพี่น้องครับส่วนบนเวทีเอาคำวอดโอ้อุ้งอิงหมอนอิงมากไหมลูกแจกมาทีนี้เอาคำวอดฝากผลงานเพลง
ขอบคุณแฟนเพลง
ขอบคุณแฟนเพลง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอให้รวยๆขอให้สวยๆยิ่งขึ้นเด้อผู้ให้มากนึงขอให้ได้ขึ้นร้อยล้านพันล้านนะครับ
สาธุ
อ่ะแจกสบู่สมุนไพรยิงอ่อนกันพี่น้องไปลองทดลองใส่ลองเบิ่งได้พี่น้องเด้อถ้าดูแล้วมันหอมมันหอมฟองสบู่หลายเอามาคือเป็นตาไส้ดีใช่ไหมครับลองเบิ่งนะครับเซตนี้อยู่ที่ราคา150 บาทแต่วันนี้มาในราคาเพียง100 บาทเท่านั้นนะครับเมื่อแล้วหมดเลยพี่น้อง50คน50ท่านเท่านั้นที่จะได้ไป มาแม่หมอนอิงมาแจกซอยพ่อไหมลูก <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอกราบ ขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรีจากแฟนเพลงทุกที่ ลานี้หลั่งไหล ผมขอ ฝากน้ำคำมวนไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป เมื่อแต่ได้สบู่ ผู้ใดผู้บอครับ มีจำนวนจำกัด ขอ อยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร พระคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมได้ มา ขอ เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา เธอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร พระคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมได้ มา ขอ องค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ข้าเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง
ขอบคุณแฟนเพลงขอบคุณ